อรุณสวัสดิ์ครับคุณพ่อคุณแม่ ตรงนี้คือส่วนที่เรียกว่าวิลล่านะครับมี4หลัง ก็2คน3คนเนี่ยกำลังดีนะครับแต่ว่าสาวๆตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นบริเวณที่ไว้ทำแคมปิ้งอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเห็นหมอกไหมครับ อากาศดีมากครับช่วงเช้าๆ นะครับ แล้วข้างบนก็จะเป็น ห้องประชุมนะครับที่เราประชุมกันทุกวันนะครับตรงนี้ ดีครับที่เนี่ย เขาก็ปลูกสร้างแบบ สถาปนิกของเขานะครับมันก็แบบไม่ได้เป็นรูปแบบที่ชัดเจนแนวไหนก็ไม่ได้มีแต่ด้วยความที่คุณพ่อน้องเหนือเนี่ยที่เป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็ปานีตเขาก็ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มี อะไรที่แบบ ออกมาทางธุรกิจมากมายนักนะโอ้ สวยจริงๆครับ แม่ วันนี้ดูสิ ฟ้าแจ่มสวยมาก เด็กๆพร้อมนะครับมาเดินออกกำลังกายกันเห็นไหมครับเป็นภาพที่คุณพ่อแม่ต้องอิจฉาแน่ๆหายใจเป็นจังหวะลูก อดทนไว้ก่อนลูกอดทนไว้ วิ่งไม่ถึงไหนเลยจะหิวน้ำแล้ว พี่เอ็มสู้ๆ
แล้วนับ ในขณะเดียวกันถ้าเพื่อนมาแตะเราพี่มาแตะเราก็หลบให้ได้เอามือปัดป้องนะ คนไหนแตะได้10 ครั้งก่อนชนะ คนแพ้ก็แตะปุ๊บ1 2เนี้ยคนไหนได้10 ครั้งก่อน กินข้าวมื้อเช้าไม่ต้องล้างจานคน
เย้ เอาละเอาละ
เตรียมตัว10 ครั้งนะเริ่มพร้อมกันพร้อมแล้ว เริ่มได้วิ่งตรงไหนก็ได้แต่เพื่อนให้ได้ด้วย
แตะเข่าแตะเข่าแตะเข่าหนึ่งนับไปนับไปนับของใครของมัน เอาละเอาละ
มาเกินมาก
เด็กๆอย่ามัวแต่หนีสิ <laughs> สนุกครับกิจกรรมเนี้ย
ครบแล้วครับงั้นเมื่อกี้
เสียง แห่งความสุขของเด็กๆครับเห็นไหมครับ ดูเลยครับ <laughs> กล้องไปทั่วหุบเขาเลยนะครับเด็กมีความสุขดีครับคุณพ่อแม่แล้วดูสิครับดูบรรยากาศแหมมัน อากาศดีจริงๆครับ
อาหารเช้าวันนี้ คุณพ่อคุณแม่มอบให้คือสิ่งที่คุณพ่ แม่มอบให้
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณคุณแม่
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ที่มอบอาหารเช้าวันนี้
ที่มอบอาหารเช้าวันนี้
ขอขอบพระคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณมากค่ะ
เชิญได้กินสักทีนึงอ่ะเกือบแล้ว ในปากอีก พี่เอ็มครับนี่อะไรครับ
ของหวานหลังอาหารครับ
ครับ นี่เป็นสิ่งที่คุณแหลมเตือนพี่เอ็มมาตลอดนะว่าทำงาน หนักเหนื่อยแค่ไหนเราก็หมดเลยค่ายา ไม่เอาละต่อไปนี้พี่เอ็ม มากินพิซซ่าคุณแหลมดีกว่าแล้วกลับไปได้กินแน่นอนนะครับ
ครับผม เย้
วันนี้เราจะไปบ้านเทียนหอมนะครับ ศิลปะแหลมคม ศิลปะแหลมคม เอาล่ะวันนี้นะครับ ครึ่งทางแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ 9:30 น.ครับคุณพ่อคุณแม่ ลูกๆทุกคนนะครับมาถึงบ้านหอมเทียนแล้วนะครับสวนผึ้ง นะ เรียกให้ถูกนะบ้านหอมเทียนนะ เด็กๆบ้านเทียนหอมหอมเทียนสลับกันอยู่เนี่ยนะครับ นะครับ ทำไมถึงให้อย่างนี้ กลับหลังสิกลับหลังหัน เห็นไหมง่ายแล้วเห็นป่ะแล้วพี่ก็ไปอยู่ข้างหลังอันนี้เดี๋ยวครูแหลมถ่ายรูปรวมก็จะง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวรอครูแปมแป๊บหนึ่งครูไปอยู่ข้างหลังครับ คุณครูพี่เลี้ยงอยู่ข้างหลัง มาเราเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างเงี้ยจะง่ายลูกเราเป็นกรุ๊ปแรกเลยนะครับที่มาถึงกลับบ้านได้จบแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> โอเคนะครับ
2 3
โอเค
แล้วก็น้องๆมาจากโรงเรียนอะไรครับ น้องๆเรียนอยู่ปีอะไรกันบ้างเอ่ย คนแรกครับกางเกงสีฟ้าน้องตัวเล็ก
โอ้เอาเลยนี่เป็นหัวหน้านะแนะนำ
ใช่ไหมแนะนำหน่อยครับมาแนะนำพี่ๆหน่อย
หัวหน้าลุกขึ้นครับลูกพี่จ๋าย
ลุกขึ้นหน่อย เดี๋ยวตบมือให้เพื่อนหน่อย
เอาแล้ว
หัวหน้าชื่ออะไรครับชื่ออะไรนะครับ ชื่อลูกพี่นะคะ ชื่อลูกพี่อะไรครับ ไม่ได้ยินครับดังๆนิดนึง จ่ายครับจ่ายเรียนอยู่ที่ โรงเรียนภูไผ่งามนะครับน้ำแข็งน้ำเย็นลองจุ่มที่เย็นไหม สองข้างเลย เย็นไหมครับ ทีนี้วิธีการปั้นนะครับเทียนตัวนี้เราก็จะต้องเทลงน้ำนะครับเทลงน้ำปกติน้องๆสังเกตดูนะครับ
มันจะจับเป็นก้อน
ใช่เขาจะรวมตัวกันเป็นก้อนข้างหน้าข้างล่างนะครับ ส่วนเทียนที่เราไหว้พระกัน หรือว่าเทียนที่เราไหว้ตามท้องตลาดที่เราซื้อตามท้องตลาดอะ
อย่าไปเยอะ
เวลาเราเทลงน้ำ
เดี๋ยวจะบังเดี๋ยวจะบังกัน
ไม่เป็นไรครับเข้ามาได้เข้ามาดูใกล้ๆก็ได้
อ่ะเข้ามาใกล้ๆอ่ะ
เข้ามาดูใกล้ๆก็ได้ลูก ทีนี้เทียนที่เราไหว้พระกันอะหรือว่าเทียนตามท้องตลาดคุณสมบัติวิธีการเทได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะ ไม่มีความเหนียวนุ่มสำหรับขนาดนี้นะครับตัวนี้จะมีความเหนียวนุ่มนิดนึงอ่ะคนที่จุ่มมือเมื่อกี้นี่ใครบ้าง ทีนี้เดี๋ยวจะให้ลองจับทุกคนเลยดีกว่าเพราะว่าไม่กี่คนอ่ะ ลองปั้นดูเทียนอุณหภูมิปั้นคือต้องปั้นขนาดนี้นะครับ ใช่จะต้องปั้นตอนร้อนๆนิดนึงสองมือเลยลูกแล้วก็ข้อเสียของเทียนคือจะปั่นไม่ได้พอปั่นปุ๊บเขาจะแตกเห็นไหมครับไม่เหมือนดินน้ำมัน นะฮะ วิธีการปั้นคือต้องเร็วนิดนึงนะครับ อ่ะ ขั้น <laughs> ตอนการปั้นครับเอาง่ายๆเอารูปหัวใจก่อน ใครปั้นรูปหัวใจได้เดี๋ยวจะมี น้องแกะตัวเนี้ยให้หนึ่งตัวเลย
โอ้
เอารูปหัวใจขอแต่ว่าต้องปั้นให้ใกล้เคียงกับพี่นะ เทียนเขาจะจำกัดเวลาของเขาเองถ้าช้าก็คือจะแข็ง นะครับ
ได้เปล่าไอ้กี้
ได้หรือเปล่าหัวใจหัวใจ
ทำไมไอ้กี้ปั้นตับทำไมอะลูก พี่เอาไว้ปั้นหัวใจกี้ทำตับทำไมลูก
เสร็จหรือยัง
ถือไว้ค้างไว้อย่าพี่เขาตรวจเองลูก
เดี๋ยวถือค้างไว้เดี๋ยวตัวเอง
ได้เปล่า
ละลายไหม ใส่เดียวพอกันพอไหม ทีนี้นะครับเราจะมี บล็อกอย่างนี้นะครับให้น้องๆเทเทียนกัน หนึ่งบล็อกจะเทได้3สีเทียนตรงนี้เราจะเรียกว่าเทียนปะการังเราจะเทเทียนควบคู่กับน้ำแข็งนะครับเพราะว่าจะใช้เวลาในขั้นตอนในการเพื่อให้เทียนเซตตัวเร็วขึ้น เอาสีต่อไปครับ
สีต่อไปอะไร
ใช่ครับ เราต้องเลือกก้อนที่เย็นๆให้น้องเองเลือกก้อนเย็นๆให้น้องหน่อยนะ
สีฟ้านึกแล้วนะฟ้า
เทอีกครับเทอีกเทอีกนิดนึง
ชมพูฟ้าเด็กสวนกุหลาบเนี่ย
อ่ะใช่
สีสุดท้ายครับเทให้เต็มเลย
ต่อไปใช่ไหม เหลืองเหลือง
สีอะไรดี
สีอะไรครับ ค่อยๆลูกค่อยๆยกไม่ได้มันจะติดนิดนึง
ต่อไปสีอะไรอ้าวโดนขโมยไปแล้ว
สีสุดท้ายเทให้เต็มครับล้นไม่เป็นไร
สีม่วง
<laughs>
เห็นไหมบอกแล้วมันเป็นสีเบสิกของเด็กผู้หญิง
ไม่มันมองสีเหลือง
เรื่องนี้แทงหนักๆเลยนะ
ได้ ไอ้ปากวานมันหยิบไปก่อนมาโถเอ้ย
เสร็จแล้ววางไว้ที่เดิมแล้วก็ขยับมารอด้านนี้เลยเดี๋ยวพี่ก็จะแกะให้นะครับ
เลือกสีในใจไว้สีอะไร
ก็สนุกตื่นเต้นอยู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ ใช้อะไรครับเรียกเทียนอะไรลูกเทียนอะไรครับปังปอน
เทียนหอม
เทียนหอม
แล้วก็เทียนเป็นเทียนปะการัง
มันเป็นรูปอะไรครับ
ปะการังครับ
เป็นรูปปะการังโหได้คนละสีเลย ไหนลองชิมดิอร่อยไหม เอาเทียนเอาไว้ทำอะไรล่ะ เอาไปอาบน้ำได้เอาไปทำอะไรครับ
เอาครับเอาเทียนนี่กินได้จริงๆนะครับ
จุดไฟ จุดไฟให้บ้านไหม้ไปเรื่อยๆเอาไปทำอะไรครับ
ค่ะรู้ไหมว่าหนูชอบกินน้ำแข็ง
ชอบกินน้ำแข็ง ไปนั่งไปนั่งคอยอาจจะได้ไม่เกะกะเพื่อน
อันนี้นะ
ของหนู
ของหนูค่ะ
อันนี้ของใครคะ
ของหนูค่ะอันนี้ของหนู
อันนี้ของใครคะ
ไม่ใช่
ของใครคะอันนี้
ของพี่
นี่เปล่าที่พี่เขาถือนี่เปล่า
อันนี้ของใคร ถือไว้นะถือไว้นะของใครหายไม่ได้นะ หมดยัง ไม่รู้อันนี้ของใครอ่ะ ใช่ไหม
ประกาศผลแล้วแล้วลูก
ประกาศเอาชูหัวใจขึ้นสิ
อีฟได้ครับคนนี้ได้ครับใช่รับประกัน
ใช่ป่ะ
ใช่
ลูกพี่อ่ะไหนดูของลูกพี่ป่ะ โอ้ยน่าให้ลูกพี่จังเลย โอ้แต่ให้ลูกพี่ไม่ได้ให้น้องอีฟแล้วกันเอาตบมือให้พี่อีฟหน่อยครับ
โอ้ยครับพี่อีฟได้
อันนี้ถือไปด้วยคนที่ปั้นไปแล้ว อันนี้ขอด้วย ครับ
ขอบคุณนะครับ เราอยู่นี่ทั้งวันแหละครับ
เดี๋ยวอยากไปดูรูปหน่อยนะใครว่า
ตรงนี้เป็นจุด ชมวิวนะครับ ของสวนบ้าน หอมเทียนนะครับ นี่เป็น เทเลสสวยมากครับบริเวณนี้นะครับเด็กๆก็ นั่งทำงานตรงนี้ เราเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่กลุ่มแรกนะครับที่ได้มาอยู่ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวเถอะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนร้านกาแฟนะครับ เด็กๆก็มาอยู่มุมนี้ เย็นสบายดีครับสบายๆครับก็อยู่กันส่วน
วาดอะไรต่อดีวาด
แล้วพอ ตรงนี้สุดเขตประเทศไทยเลยนะครับพ่อแม่ถ้าเกิดใครมาแล้วชอบที่นี่มากนะครับ